มาตรา ห้าห้าแปด ครับเป็นเรื่องของการดัดแปลงต่อเติมทรัพย์สินที่เช่าครับอันทรัพย์สินที่เช่านั้นถ้าไม่ได้รับอนุญาตของผู้เช่าก่อนผู้เช่าจะทำการดัดแปลงหรือต่อเติมอย่างหนึ่งอย่างใดหาได้ไม่ถ้าและผู้เช่าทำไปโดยไม่ได้รับอนุญาตของผู้เช่าเช่นนั้นเมื่อผู้เช่าเรียกร้องผู้เช่าจะต้องทำให้ทรัพย์สินนั้นกลับคืนคงสภาพเดิมทั้งจะต้องรับผิดต่อผู้เช่าในความสูญหายหรือบุบสลายอย่างใดๆอันเกิดแต่การดัดแปลงต่อเติมนั้นด้วยคำว่าผู้เช่าต้องไม่ดัดแปลงต่อเติมทรัพย์สินที่เช่านะครับก็หมายถึงการดัดแปลงหรือต่อเติมทรัพย์สินที่เช่าในลักษณะที่ตรึงตรากับทรัพย์นะครับแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินที่เช่าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับตัวอย่างเช่นเปลี่ยนแปลงการใช้ห้องเช่าที่พักอาศัยนะครับเป็นโรงเจียระไนพลอยครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการใช้ทรัพย์ที่เช่าครับต่อไปมาตรา ห้าห้าเก้า ครับเป็นหน้าที่ชำระค่าเช่าครับ ถ้าไม่ได้กำหนดโดยสัญญาหรือโดยจารีตประเพณีนะครับว่าจะพึงชำระค่าเช่าณเวลาใดท่านให้ชำระเมื่อสิ้นระยะเวลาอันได้ตกลงกันไว้ทุกคราวไปครับกล่าวคือถ้าเช่ากันเป็นรายปีก็พึงชำระค่าเช่าเมื่อสิ้นปีครับถ้าเช่ากันเป็นรายเดือนก็พึงชำระค่าเช่าเมื่อสิ้นเดือนครับผมขอพูดมาตรา ห้าหกศูนย์ ไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่ามีเนื้อหาเกี่ยวข้องกันนะครับมาตรา ห้าหกศูนย์ นี่เป็นเรื่องของผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่าครับถ้าผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่าผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้แต่ถ้าค่าเช่านั้นจะพึงส่งเป็นรายเดือนหรือส่งเป็นระยะเวลายาวกว่ารายเดือนขึ้นไปเนี่ยผู้เช่าต้องบอกกล่าวแก่ผู้เช่าก่อนว่าให้ชำระค่าเช่าภายในเวลาใดซึ่งพึงกำหนดอย่าให้น้อยกว่าสิบห้าวันโดยปกติแล้วครับผู้เช่าเนี่ยมีหน้าที่ชำระค่าเช่านะครับตามมาตรา ห้าห้าเก้า หากผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่านะครับผู้เช่าก็จะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ครับตามมาตรา ห้าหกศูนย์ วรรคหนึ่งนั่นเองกรณีอย่างนี้นะครับผู้เช่าบอกเลิกสัญญาได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องบอกกล่าวให้ผู้เช่าเอาค่าเช่ามาชำระเสียก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่าเช่าที่พึงส่งเป็นรายเดือนนะครับหรือส่งเป็นระยะเวลายาวกว่ารายเดือนขึ้นไปเนี่ยผู้เช่าจะต้องบอกกล่าวแก่ผู้เช่าก่อนว่าจะให้ชำระค่าเช่าภายในกำหนดเวลาใดครับซึ่งพึงกำหนดอย่าให้น้อยกว่าสิบห้าวันนั่นเองครับตามมาตรา ห้าหกศูนย์ วรรคสองกรณีอย่างนี้นะครับผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาเช่าโดยทันทีไม่ได้ครับจะต้องปฏิบัติตามมาตรา ห้าหกศูนย์ วรรคสอง เสียก่อนครับ ตัวอย่างเช่นจำเลยครับค้างชำระค่าเช่าบ้านนะครับโจทก์ก็เลยมีหนังสือบอกกล่าวบอกเลิกสัญญานะครับกับจำเลยและให้จำเลยเนี่ยหาที่อยู่ใหม่นะครับโดยจะต้องออกจากสถานที่เช่าภายในหนึ่งเดือนนะครับเมื่อครบกำหนดจำเลยยังไม่ออกครับโจทก์ก็เลยไปฟ้องขับไล่จำเลยครับกรณีอย่างนี้ถือว่าจำเลยผิดสัญญายังไม่ได้ครับเพราะว่าโจทก์เนี่ยยังไม่ได้บอกกล่าวให้จำเลยปฏิบัติในการชำระค่าเช่าตามกำหนดเวลาในมาตรา ห้าหกศูนย์ เสียก่อนครับ โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องขับไล่จำเลยครับ ซึ่งคำว่าไม่ชำระค่าเช่านะครับ หมายถึงถึงกำหนดเวลาชำระค่าเช่าแล้วเนี่ยผู้เช่าไม่ยอมชำระค่าเช่าครับ ตัวอย่างเช่น ตกลงชำระค่าเช่าทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนเนี่ยเมื่อถึงกำหนดวันที่หนึ่งครับผู้เช่าไม่ยอมชำระค่าเช่านะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการไม่ชำระค่าเช่าแล้ว ต่อไปมาตรา ห้าหกสี่ ครับเป็นเรื่องของสัญญาเช่าระงับตามที่กำหนดไว้ในสัญญาครับ อันสัญญาเช่านั้นท่านว่าย่อมระงับไปเมื่อสิ้นกำหนดเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ มิพักต้องบอกกล่าวก่อน ในเรื่องของความระงับของสัญญาเช่าเมื่อสิ้นกำหนดระยะเวลาตามสัญญาเช่านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาเช่าที่มีกำหนดเวลานะครับ ย่อมอยู่ในบังคับของมาตรา ห้าหกสี่ ก็คือสัญญาเช่าเนี่ยย่อมระงับไปเมื่อสิ้นกำหนดเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ครับ โดยมิพักต้องบอกกล่าวก่อนเลย แต่ในกรณีที่สัญญาเช่าระงับไปเมื่อสิ้นกำหนดเวลาเช่าแล้วเนี่ยแม้ต่อมาครับผู้ให้เช่าเนี่ยมีหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่า ภายหลังเนี่ยก็เป็นเพียงการแจ้งยืนยันการสิ้นสุดของสัญญาเช่าเท่านั้นครับ ต่อไปมาตรา ห้าหกหก ครับเป็นเรื่องสัญญาเช่าไม่มีกำหนดระยะเวลาครับ ถ้ากำหนดเวลาเช่าไม่ปรากฏในความที่ตกลงกันหรือไม่พึงสันนิษฐานได้ ท่านว่าคู่สัญญาฝ่ายใดจะบอกเลิกสัญญาเช่าในขณะเมื่อสุดระยะเวลาอันเป็นกำหนดชำระค่าเช่าก็ได้ทุกระยะ แต่ต้องบอกกล่าวแก่อีกฝ่ายหนึ่งให้รู้ตัวก่อนชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อยครับ แต่ไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากว่า สอง เดือน ในเรื่องของสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลานะครับ ก็สามารถจะแยกออกเป็นได้สองกรณีด้วยกัน กรณีแรกก็คือคู่สัญญาเนี่ยไม่ได้กำหนดเวลาเช่าไว้ในสัญญาครับ กับกรณีที่สองก็คือเมื่อสัญญาเช่ามีกำหนดระยะเวลาเนี่ยแล้วมันระงับลงไปครับ เพราะสิ้นกำหนดระยะเวลานั้น และคู่สัญญาเนี่ยได้ปฏิบัติตามสัญญาเช่าเดิมต่อมาครับ โดยที่ไม่มีการทักท้วงเลยตามมาตรา ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ถือได้ว่าคู่สัญญาได้ตกลงกันให้มีการทำสัญญากันใหม่ แบบไม่มีกำหนดเวลาครับ เรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับ เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือสัญญาเช่าครับ มีกำหนดระยะเวลาเกินกว่า สาม ปีครับ แต่ปรากฏว่าไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ ดังนั้นแล้วจึงบังคับได้เพียงแค่ สาม ปีเท่านั้นครับ เมื่อครบกำหนด สาม ปีแล้วเนี่ยผู้เช่าครับยังคงเช่าอยู่ต่อไป โดยผู้ให้เช่าก็ไม่ทักท้วงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเช่าโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาครับ ตามมาตรา ห้าเจ็ดศูนย์ ดังนั้นถ้าจะต้องการบอกเลิกสัญญาเช่านะครับ ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรา ห้าหกหก ครับ ในกรณีที่มีการบอกเลิกสัญญาเช่าแบบไม่มีกำหนดเวลานะครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะบอกเลิกสัญญาในขณะเมื่อสุดระยะเวลาค่าเช่าได้ทุกระยะนะครับ แต่ต้องบอกกล่าวให้รู้ตัวก่อนชั่วกำหนดเวลาค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อยครับ แต่ไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากว่า สอง เดือนครับ